สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูโจนะครับจะมาสอนวิชาเคมีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งบทแรกนะครับที่ทำการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ก็คือบทที่ 1 อะตอมแล้วก็ตารางธาตุนะครับ หัวข้อย่อยนะครับที่จะเรียนในวันนี้นะครับ คือหัวข้ออะไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ชื่อหัวข้อนะครับก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักนะครับของธาตุกลุ่ม B นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนนะครับคุณครูโจได้สอนเกี่ยวกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับตามระดับพลังงานหลักของกลุ่ม A ไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของกลุ่ม B ซึ่งกลุ่ม B นะครับก็จะมีชื่อเฉพาะว่านะครับเป็นพวกโลหะแทรนซิชัน ทีนี้นะครับนักเรียนเรามาดูว่าโลหะแทรนซิชันนะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนของตารางธาตุนะครับ อันนี้เป็นตารางธาตุนะครับที่คุณครูโจวาดขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอที่จะสามารถสื่อความหมายนักเรียนเข้าใจได้ว่า กลุ่ม B มันอยู่ตรงไหนของตารางธาตุนะครับ ในบล็อกนะครับในบล็อกของส่วนสีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็สีเขียวตรงนี้ มันก็จะเป็นธาตุกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A กลุ่ม A ก็คือหมู่ 1 หมู่ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 ต่อเนื่องไปเรื่อยทีนี้ตำแหน่งของกลุ่ม B นะครับ มันจะอยู่ระหว่างนะครับ เห็นไหม ตรงนี้คือหมู่ 2A ส่วนตรงนี้ก็คืออะไรครับ หมู่ 3A ตัวที่อยู่ระหว่างหมู่ 2A กับ 3B เอ้ย 3A นะครับ นี่เราเรียกว่ากลุ่ม B ก็คือโลหะแทรนซิชัน นอกจากอยู่ในส่วนนี้แล้วครับ ยังมีอยู่ส่วนตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นธาตุกลุ่ม B เช่นเดียวกัน หลักในการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับของกลุ่ม B จะมีข้อแตกต่างนะครับจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนของกลุ่ม B ซึ่งคุณครูนะครับจะสอนนะครับเฉพาะธาตุที่ พบในข้อสอบบ่อยๆนะครับ โดยส่วนมากเขาก็จะเอาธาตุที่มีเลขอะตอมนะครับ ตั้งแต่ 21 นะครับ ตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 30 นะครับ จากธาตุที่ 21 จนถึงธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 30 นะครับ ซึ่งแต่ละธาตุนะครับจะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างไรนั้น เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 แล้วกันนะครับ จง จัด เรียง อิเล็กตรอนของธาตุ สมมติว่าเป็นธาตุสมมุติแล้วกันนะครับธาตุ X ธาตุ X ที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 21 ตัวที่มีเลขอะตอม 21 ก็คือตัวที่อยู่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้ของตารางธาตุนั่นเอง เรามาดูนะครับว่าหลักในการจัดเรียงจะจัดเรียงอย่างไรนะครับ X เลขอะตอม 21 ก็แสดงว่า X มีอิเล็กตรอนทั้งหมด 21 ตัว การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับไม่ยากนะครับ จัด เรียงอิเล็กตรอนได้เท่ากับนะครับ คล้ายๆกับกลุ่ม A นะครับชั้นที่ 1 ก็คือบรรจุนะครับบรรจุลงไปเท่ากับ2ตัว ชั้นที่2ครับบรรจุลงไปอีก8ตัวใช่ไหมครับจาก21นักเรียนบรรจุลงไปแล้วเท่าไหร่ครับ2บวก8เป็น10นั่นแสดงว่ายังเหลืออิเล็กตรอนอีก11ตัวที่นักเรียนยังไม่ได้ทำการจัดเรียง ทีนี้อีก11ตัวนะครับเงื่อนไขของการจัดเรียงของธาตุกลุ่ม B ก็คือ ให้ข้ามนะครับวงโคจรที่3ไปก่อนแล้วไปใส่ในวงโคจรที่4นะครับโดยวงโคจรที่4นี่ให้ใส่อิเล็กตรอนนะครับเท่ากับ2ตัว นะครับ ดูนะ2 8บวก2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น12ใช่ไหมครับ2บวก8บวก2เป็น12จาก21ใส่อิเล็กตรอนแล้วเท่าไหร่ครับ ใส่ไปแล้วเท่ากับ12ตัวเพราะฉะนั้นเหลืออิเล็กตรอนเท่าไหร่ครับเหลืออีก9ตัว ส่วนที่ข้อแตกต่างจากกลุ่ม A ก็คือนะครับนักเรียนเห็นไหม2 8แล้วให้ข้ามไปที่ระดับพลังงานที่4ก่อนโดยให้ใส่ อิเล็กตรอนเท่ากับ2ตัว ส่วนในชั้นนี้ก็คือมันเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือเท่าไหร่ค่อยเอามาบรรจุลงในชั้นที่3ดังนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ X จึงจัดเรียงเป็น2 8 9 2นะครับ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมติว่าโจทย์ต่อเนื่องแล้วกันเนาะให้บรรจุอิเล็กตรอนของธาตุ Y ธาตุ Y ซึ่งมีเลขอะตอมเท่ากับ25แล้วกัน เรามาดูนะครับว่านักเรียนจะจัดเรียงอิเล็กตรอนของ Y 25 ได้อย่างไร Y 25 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะจัดเรียงได้เป็น จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เท่ากับ ชั้นที่1ครับใส่เหมือนนะครับใส่เหมือนกลุ่ม A แล้วก็คือเท่ากับ2ชั้นที่2ใส่เท่าไหร่ครับใส่8นะครับ1 2เสร็จ เงื่อนไขคือให้ข้ามไปที่ วงโคจรที่4ใช่ไหมครับแต่วงโคจรที่4เงื่อนไขก็คือต้องใส่เท่าไหร่ครับใส่2นักเรียนก็จับบวกกันเลยลูก2บวก8บวก2เป็น10ทีนี้จาก25ใส่ไปแล้ว12มันเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ก็เอามาใส่ลงในวงโคจรที่3ซึ่งก็คือเหลือเท่ากับ13นะครับ ก็จะเป็น จัดเรียงอิเล็กตรอนเท่ากับ2 8 13แล้วก็2นะครับ จำเงื่อนไขให้ดีนะครับให้ข้ามไปใส่วงโคจรที่4ก่อนก็คือใส่อิเล็กตรอนเท่ากับ2ทีนี้มี2ตัวครับที่เป็นตัวสำคัญที่นักเรียนจะต้องจำเพราะว่ามันเป็นข้อ เงื่อนไขเฉพาะนะครับในการจัดเรียงซึ่งก็คือของธาตุ โครเมียมนะครับโครเมียมนี่มีเลขอะตอมเท่ากับ24และ และของ copper copper คือธาตุทองแดงนะครับมีเลขอะตอมเท่ากับ 29 2 ตัวนี้จำให้ดีนะครับเงื่อนไขในการจัดเรียงจะไม่เหมือนเพื่อน คือไอ้เลขอะตอม 24 นี่คือโครเมียมแล้วก็เลขอะตอม 29 นี่คือ copper นะครับ เรามาดูนะครับตัวแรก Cr 24 Cr 24 นักเรียนก็จะจัดเรียงได้เป็นชั้นที่ 1 2 ชั้นที่ 2 เท่าไหร่ครับ 8 เสร็จแล้วให้นักเรียนข้ามไปที่ ชั้นที่ 4 เหมือนกันแต่ชั้นที่ 4 จะไม่ได้ใส่เลข 2 เหมือนกับตัวอย่างที่ 1 ที่ผ่านมาเงื่อนไขคือให้ใส่อิเล็กตรอนแค่ 1 ตัวนะครับ ดูนะ2บวก8บวก1เป็น 11 ใช่ไหมครับ2บวก8บวก1เป็น 11 เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราครับใส่ไปแล้ว 11 ไปลบออกจาก 24 เหลือเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก11 ก็คือเหลือเท่ากับ 13 ใช่ไหมครับ ถ้าเหลือ 13 นักเรียนก็เอาอิเล็กตรอน 13 ตัวไปใส่ลงในช่องไหนครับ ช่องไหนเอ่ย13 ตัว 13 ตัวก็เอาไปใส่ลงในช่องนี้ใช่ไหมครับวงโคจรที่ 3 ก็จะเป็น 13 นะครับ นี่เงื่อนไขสำคัญครับของโครเมียมต้องลงท้ายด้วย 1 นะครับ ต่อไปครับทีนี้มาเป็นของคุณ copper ธาตุ copper เลขอะตอม 29 นะครับมีการจัดเรียงเป็น ชั้นแรก 2 ชั้นที่ 2 8 เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนข้ามมาเลยครับข้ามมาชั้นที่ 3 เลยให้ใส่เป็นเลขอะไรครับเลข 1 นะครับ เสร็จแล้วจับรวมกันครับจับรวมกัน2บวก8บวก1เป็น 11 ใช่ไหมครับทีนี้ 11 ไปลบออกจาก 29 เพราะฉะนั้นเหลือกี่ตัวเอ่ย เหลือกี่ตัวก็เอามาบรรจุลงในชั้นที่ 3 ก็จะเหลือเท่ากับกี่ตัวครับ คิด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 ที่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้ไหมได้ไหมได้คำตอบกันไหมเอ่ย ก็จะเหลือเท่ากับ18ตัวใช่ไหมครับ เห็นไหมครับการจัดเรียงเงื่อนไขครับลงท้ายด้วยอะไรครับ1จำให้ดีนะครับ มีอยู่2ตัวที่เป็นเงื่อนไขเฉพาะที่ลงท้ายด้วย1นะครับ ลงท้าย ด้วย1ตัว คือ ธาตุที่มีเลขอะตอม24กับธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ29ซึ่งธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ24ก็คือใครเอ่ย โครเมียมใช่ไหมครับแล้วธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ29ก็คือธาตุ copper ซึ่งก็คือธาตุทองแดง ทวนอีกรอบนึงนะครับ กลุ่ม B นะครับที่ นิยมออกข้อสอบนะครับมักเอาไปออกข้อสอบก็คือธาตุที่มีเลขอะตอมอยู่ในช่วง 21 จนถึง 30 ทีนี้ 21 ถึง 30 นี่ทุกตัวจะลงท้ายด้วย 2 นะครับ แต่มีข้อยกเว้นอยู่ 2 ตัวก็คืออะไรลูก ก็คือ Cr กับ Copper พวกนี้จะลงท้ายด้วยอะไรครับ ลงท้ายอิเล็กตรอนด้วย 1 แต่ที่เหลือทุกตัวนะครับนอกจาก Cr กับ Copper นี้จะลงท้ายด้วยเลขอิเล็กตรอนเท่ากับ 2 นะครับ เรียนทฤษฎีเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูนะครับแบบฝึกหัดบ้าง ว่าเราจะทำกันได้ไหม พร้อมหรือยังเอ่ย ทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ ดูนะครับแบบฝึกหัดการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักของธาตุกลุ่ม B ซึ่งธาตุกลุ่ม B ก็คือโลหะแทรนซิชันใช่ไหมครับตัวที่เขาเน้นนะครับก็คือพวกที่มีเลขอะตอมตั้งแต่ 21 ถึง 30 ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะครับคุณครูโจก็จะยกแบบฝึกหัดตัวที่มีเลขอะตอมตั้งแต่ 21 22 23 24 25 26 จนกระทั่งถึง 30 นะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่มีเลขอะตอม 21 สัญลักษณ์ก็คือตัว S และตัว C ธาตุตัวนี้มีชื่อว่าธาตุสแกนเดียมนะครับสแกนเดียมมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างไรเอาลุยเลยนะครับพร้อมแล้วไปเลยชั้นที่ 1 บรรจุเท่ากับ 2 ชั้นที่ 2 บรรจุสูง เท่ากับ 8 เสร็จแล้วเงื่อนไขคือให้ข้ามไปชั้นที่ 4 เลยโดยชั้นที่ 4 ให้ลงท้ายด้วยเลขอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วยเลขอะไรครับเลข 2 เสร็จแล้วนักเรียนจับรวมกันครับ2บวก8บวก2เป็น 12 ใช่ไหมครับ12 ไปลบออกจาก 21 มันเหลือเท่าไหร่ ก็เอามาเติมลงในระดับพลังงานหลักที่ 3 ก็คือเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับ เหลือเท่ากับ 9 ดังนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุสแกนเดียมก็เท่ากับ 2 8 9 2 นะครับ ตัวต่อไปครับ Ti เลขอะตอม 22 Ti ก็คือธาตุไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมก็มีการจัดเรียงหลักการเหมือนเดิมเลยลูกชั้นแรกบรรจุ 2 ชั้นต่อไปบรรจุ 8 ใช่ไหมครับ พอเสร็จชั้นที่ 2 ให้ข้ามไปที่ชั้นที่ 4 โดยวงโคจรชั้นที่ 4 เงื่อนไขคือให้บรรจุอิเล็กตรอน 2 ตัว เสร็จแล้วจับบวกกันครับได้เท่ากับ 12 มี 22 ใส่แล้ว 12 ถามว่ามันเหลืออิเล็กตรอนอีกกี่ตัวที่ยังไม่จัด คำตอบคือเหลือเท่ากับ 10 เราก็เอา 10 ตัวนี้มาใส่ลงไปในชั้นที่ 3 นะครับ ต่อไปครับสัญลักษณ์ของธาตุตัวต่อไปตัว V นะครับเลขอะตอม 23 ตัว V ตัวนี้ก็คือธาตุวาเนเดียม วาเนเดียมก็มีการจัดเรียงเป็น 2 8 ใช่ไหมครับเสร็จแล้วข้ามไปที่ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 วาเนเดียมให้ลงท้ายด้วย 2 เสร็จแล้ว 8 บวก 2 บวก 2 เป็น 12 12 ไปลบออกจาก 23 เหลือเท่ากับ 11 11 ตัวก็เอามาเติมลงในวงโคจรชั้นที่ 3 ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ เห็นสังเกตเห็นดอกจันไหมดอกจันตัวนี้คือเป็นข้อที่นักเรียนควรจำนะครับห้ามลืมโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นธาตุที่ลงท้ายด้วย 2 หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมครับ Cr คือธาตุโครเมียมเงื่อนไขในการจัดเรียงคือชั้นนอกสุดของธาตุโครเมียมจะต้องลงท้ายด้วยเลขอะไรเอ่ย คำตอบคือเลข 1 นะครับอย่าลืมนะลงท้ายด้วยเลข 1เริ่มเลยนะ 2 8 ลงท้ายด้วยเลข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  1 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรวมกันได้เท่าไหร่นี่2บวก8บวก1เป็น 11 11ไปลบออกจาก 24 ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ 13 ใช่ไหมครับ ต่อไปครับแมงกานีสแมงกานีสไม่ได้ลงท้ายด้วย ไม่ได้ลงท้ายด้วย1นะครับแต่ต้องลงท้ายด้วย2ก็จัดเรียงเลย เป็น 2 8 2 8 เสร็จแล้วลงท้ายด้วยอะไรนะ ลงท้ายด้วย 2 ใช่ไหมครับ เอารวมกันเป็น 12 12 ไปลบออกจาก 25 ก็จะเหลือเท่ากับ 13 ตัวนะครับ ต่อไป Fe ของเราคือธาตุเหล็กใช่ไหมครับเหล็กมีเลขอะตอม 26 ก็จัดเรียงเป็น 2 8 2 8 เสร็จแล้วให้ลงท้ายด้วย 2 จับรวมกันได้ 12 12 เอาไปลบออกจาก 26 เหลือเท่ากับ 14 ตัวนะครับ ต่อไป CO ตัวนี้คือธาตุโคบอลต์นะครับโคบอลต์มีเลขอะตอมเท่ากับ 27 27 ก็เป็น 2 8 ลงท้ายด้วย 2 ใช่ไหมครับจับรวมกันเป็น 12 12 เป็นลบออกจาก 27 ก็จะเหลือเท่ากับ 15 ตัวต่อไปครับ Ni เลขอะตอม 28 แสดงว่ามีอิเล็กตรอน 28 ตัว ดังนั้นจัดเหมือนเดิมลูก 2 8 วงนอกสุดเป็น 2 ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วชั้นถัดมาเติมเท่าไหร่ดี จับรวมกันเป็น 12 12 ไปลบออกจาก 18 ดังนั้นมีอิเล็กตรอนเหลือเท่ากับ 16 ก็เติมลงไปในระดับพลังงานหลักที่ 3เห็นไหมครับ Cu ดอกจันไปแล้วลูกจำนะครับ Cu copper ทองแดงนี่จะต้องมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนลงท้ายด้วย 1 ใช่ไหมครับ 2 8 ทองแดงลงท้ายด้วย1นะครับลงท้ายด้วย 1 เพราะฉะนั้นจับรวมกันเป็น 11 11 เอาไปลบออกจาก 29 นั่นแสดงว่าเหลืออิเล็กตรอนที่จะเติมลงไปในระดับพลังงานหลักที่ 3 เท่ากับ 18 ตัวนะครับ สุดท้ายแล้วเก่งมากๆ สุดท้ายก็คือ Zn นะครับ Zn สังกะสีหรือซิงค์นะครับถ้าซิงค์เนี่ยเลขอะตอม 30 30 ก็จัดเป็น 2 8 วงนอกสุดวงนอกสุดเป็น 2 เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น 12 12 เป็นลบออกจาก 30 มีค่าเท่ากับ 18 นะครับ นี่คือธาตุโลหะแทรนซิชันนะครับ10 ตัวนะครับที่อยู่ในตารางธาตุกลุ่ม B ที่นักเรียนมักจะพบในข้อสอบบ่อยๆ คุณครูโจก็เลยเอามาทำเป็นแบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ฝึกทำนะครับ อย่าลืมนะครับลูกเงื่อนไขครับเห็นไหมนี่ ตัวนี้เลยนะครับ copper เลขไม่ใช่โครเมียมเลขอะตอม 24 นี่ ต้องลงท้ายด้วย 1 เสมอนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ Cu ทองแดงเลขอะตอม 29 นะครับ ลงท้ายด้วย 1 เสมอ ที่เหลือนอกจากนั้นนะครับ 10 ตัวที่เหลือนอกจากนั้นลงท้ายด้วย 2 นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับตามระดับพลังงานหลักของธาตุกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B นะครับมีเงื่อนไขในการจัดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูโจนะครับได้สอนไว้นะครับ ดูหลายๆรอบนะครับ หากยังไม่เข้าใจยังไงนะครับ สามารถสอบถามคุณครูโจนะครับได้ตลอดเวลานะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอ ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ